สวัสดีครับทุกทุก่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูเข้าอินสเปกอารนะครับอาซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดอุณหภูมิปลดลวดนะครับซึ่งภายในมอเตอร์ใหญ่ๆนะครับรก็จะประกอบไปด้วย RTD 8ชุดด้วยกันนะครับซึ่ง3ชุดแรกก็เอาไว้สำหรับวัดอุณหภูมิปลดลวด ส UVW นะครับเนื่องจากเป็นมอเตอร์3เฟสส่วนอีก3ชุดนะครับก็เก็บไว้เป็นสปานะครับก็เอาซึ่งทำหน้าที่วัดกดรวด UVW เหมือนกันแต่ว่าเป็นสแปะนะครับกรณีที่3ตัวแรกหรือตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับก็จะได้มีสแปะเอาไว้ใช้งานนะครับส่วนอีก2ตัวนะครับก็เอาไว้เช็คอุณหภูมิของแบริ่งนะครับเอาไว้เช็คอุณหภูมิของลูกปืนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ติดกับเพาที่ใช้ขับโหลดนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า lower l o w b a i r e l นะครับก็จะเห็นว่าจะมีเทอร์มินอลต่อ RTD อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสายวิ่งไปหา RTD ส่วน RTD ก็จะขวางอยู่ติดกับตัวของลูกปืนติดกับแบรลิงนะครับเพื่อวัดอุณหภูมิแบร์ลิง นะครับซึ่งอุณหภูมิตรงนี้นะครับก็จะถูกส่งเข้าไปยัง b a r r อร์แล้วก็ barrier ก็จะแปลงสัญญาณให้เป็น4ถึง20มิลลิแอมเพื่อที่จะส่งไปให้ตัวคอนโทรลเลอร์หรือส่งไปให้ PLC รับทราบนะครับว่าตอนนี้อุณหภูมิของมอเตอร์อุณหภูมิของแบริ่งมีค่าเท่าไหร่นะครับอยู่ในพิกัดหรือไม่เกินพิกัดหรือไม่นะครับก่อนที่จะให้ PLC ตัดใจทำการอัลลามหรือว่า หยุดการทำงานของเครื่องจักรนะครับส่วนอีก7ตัวที่เหลือนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ถ่ายภาพให้ดูนะครับแล้วก็จะให้เขาแล้วก็จะให้ดูวิธีการวัดค่าของเขานะครับแล้วก็ให้ดูค่ามาตรฐานว่าในขณะที่ไม่ได้ใช้งานอมอเตอร์อยู่ภายใต้ Ambient t e m p ทมเปอเ e นะครับอยู่ภายใต้อุณหภูมิรอบข้างประมาณ30า่องศาเนี่ย ค่าความนั้นทานจะมีท่าเท่าไรนทีเดี u w UVW and bearing อ่ u p p e a n g bearing upper bearing lower bearing and another two another spare yeah yeah spare u y u t here i spare and this one upper Uh, which one is lower? Ah, oh, lower here. Yes. Upper here. Totally 8 RTD. Okay. Space. V. Now, wait V. Wait mm -hmm. B right? Yeah, U. Wait U? V. V, V. V is here. Okay, 112 ohm. Okay, then the U, U is here. U. U. Hundred twelve point thirty eight. Okay. And then the view. Okay. Hundred twelve point Oh, Upper bearing okay. Hundred twelve forty two. Okay. So let's say this one from Terminal One, ten and eleven, yeah. Okay. Okay, under 12.62. Yeah, point six, point 0.5 something, point five nine. Okay, good. So this one from here, you'll be at 2, 1, and 2. And next is a 4.5, spare for weave 112.72. Yes, okay. Last eight. 78 with the build. with the build 2 for spa. Okay. Same thing. 112.8 something. Tomorrow, tomorrow you're going to connect this one. Huh? There, oh, this one. one, this one. Oh, uh, upper one, uh, 78. No, no. Uh, huh? From here, from here. oh Pair one to. 7. Okay. Yeah because now the cable I put compound in ah. so much dry I cannot I cannot fix mm. it. Okay this one is for the lower lower RTD so lower RTD is this one this one lower RTD coming here coming here coming to the terminal and here Maybe so the signal from RTD coming here, coming here. Okay. Here, okay. and come to okay. the barrier here. Okay. And the output from barrier is 424, 4 yeah. to 20 milliamp. โอ้โหวิดีโอ o video, อ่ะตอนที่20มิลลิแอมเดนเส้นทูดี e ีเอลซีเส้นทูดีโอ this one is lower bearing น huh? ะ lower bearing lower bearing okay reading it 112.30 okay good <laughs> อันนี้ครับคือเทอร์มินอลต่อสายของ RTD ที่อยู่ในตัวมอเตอร์ครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด8คู่ด้วยกันนะครับในนี้มี7คู่นะครับแล้วก็ตัวโลเวอร์อยู่ด้านนอกนะครับ